วัสดีครับ พีเพผมวันนี้ พีเพจะมารีวิวตัว Tecno Spark Go สองศูนย์สี่ กับมือถือราคาเรท สองพัน หลังที่พีใช้งานมาครับผมและพีก็ไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนผมในคอมเมนต์ของพีในช่องพีและพีก็จะมานำมารีวิวให้ดูว่าเฮ้ยหลังจากที่คนถามมาเยอะมากว่าตัวนี้เป็นไงบ้าง ตัวนี้ในการใช้งานเป็นไงบ้าง และพีจะขอไม่อวยครับ พีจะขอพูดตรงๆตามที่พีใช้งานมาครับ บางทีมันอาจจะไม่โดนใจติ่งของ Tecno ก็ขออภัยด้วยนะครับผม แต่วันนี้พี่จะขอรีวิวแบบตรงๆในการใช้งานกับมือถือราคาเรท สองพัน จะอวยก็อวย จะไม่อวยก็ไม่อวยครับ จะขอพูดแบบตรงๆเลยว่า เฮ้ย ราคาเรท สองพัน ในมุมมองของพีมันคุ้มไหม ถ้าพีขอพูดอีกครั้งบอกเลยว่ามันเกินคำว่าคุ้มจริงๆครับ ให้สเปคมาจัดเต็มจริง แต่อย่าลืมนะครับผม หัวชาร์จในกล่องตั้งแต่ปี สองพันสี่ แล้ว Tecno จะไม่แถมหัวชาร์จมาเหมือนกับรุ่น Pova ห้า Pro กับ ห้า แต่ก่อนก็แถมหัวชาร์จ ตอนนี้ก็คือว่าไม่แถมหัวชาร์จมาแล้วครับ ก็เพราะว่าเหตุผลของทาง Tecno ครับ พีไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมไม่แถมหัวชาร์จมา อาจจะเนื่องด้วย Thai เปลี่ยนรูปแบบหรือว่าตัวที่ Tecno ลดต้นทุนในการผลิตในการใช้งานครับ อันนี้ก็ไปสอบถามทาง Tecno ดูนะครับผมส่วนตัวพีก็รู้สึกว่าแต่ก่อนก็แถมมาให้จัดเต็ม แต่ตอนนี้ Tecno ไม่ได้แถมหัวชาร์จมาให้เราเลยนะครับผม หลังจากที่พีใช้งานตัวนี้มา พีจะขอพูดถึงเลยที่พีชอบเอาสิ่งที่ส่วนตัวแล้วกันเนาะที่ชอบคือหนึ่งครับลำโพงครับลำโพงคู่เป็น DTS บอกเลยว่าเสียงลำโพงคือตัวนี้กับราคาเรท สองพัน นี่คือโคตรชอบลำโพงเสียงดีมากครับ ในการขับเสียงลำโพงออกมาบอกเลยว่าคือเสียงมันดีจริง คือตั้งแต่พีฟังเพลงออกมาราคาเรท สองพัน น่ะ เสียงตัวนี้คือโคตรโหด โหดมาก เสียงแบบโคตรดีอ่ะนี่ครับ บอกเลยว่าเสียงดีมาก
Step one,
ดูเสียง โคตรดี
wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your
ลำโพงคู่นะครับ หนึ่งตัว สองตัวนะครับ ดูเสียงครับ
thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got Shit to do, the aftermath of
เสียงใสมากและเสียงเบสเสียงกลางคือมันสมดุลมากมันเกินค่าตัวจริงครับกับ rate ราคา สองพัน บอกเลยว่าคุ้มมาก ที่สำคัญครับเสียงตัวนี้มันเป็นเสียงแบบ DTS ปรับได้นะครับผมปรับเป็น smart เป็นเพลงวิดีโอเกมหรือว่าเพลงครับผมใช้ได้ปรับกว้างด้านหน้าแบบดั้งเดิมเสียงต่ำเสียงร้องเสียงสูงและมีตัว อี คิว ในการปรับด้วย มันจะโหดไปไหนครับกับมือถือราคา rate สองพัน ที่ให้มาถือว่าโคตรคุ้มค่าคุ้มราคาเลยเรื่องเสียงพีให้สิบเต็มสิบเลยอันนี้ไม่อวยนะครับพูดตรงๆเลยว่าถ้าเรื่องเสียงเนี่ยพูดในฐานะคนรีวิวจริงกับมือถือราคา rate สองพันน่ะเรื่องเสียงนี้พีให้เลยคนถามมาเยอะมากว่าเสียงเป็นไงบ้างให้ดูเลยครับผมว่าเสียงเนี่ย สองลำโพงเนี่ยเล่นเกมคือดีมากครับฟังเพลงก็ดีเล่นเกมพวก อาร์ โอ วี กับ Genshin Impact แล้วก็ พับ จี มาผมศัตรูมาฝั่งไหนเราจะรู้เลยว่าศัตรูอยู่ฝั่งนะครับซ้ายขวาครับผมมันทำงาน smooth มากในการฟังเพลงแล้วก็เล่นเกมเสียงนี่หายห่วงนะครับผมสำหรับใครที่ชอบเสียงดังๆแล้วก็คุยลำโพงแบบสนทนาเสียงดังตัวนี้ตอบโจทย์มากในการใช้งานครับต่อไปครับผมเรื่องที่พี่ชอบอีกคือเรื่องในการใช้งานตัว Unisoc ซี พี ยู ให้มาไม่ขี้เหร่เลยครับผม Unisoc ที หกศูนย์หก ในการขับเคลื่อนครับผมกับหน้าจอ Refresh เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ หกจุดหก นิ้ว ไอ พี เอส บอกเลยว่าในการทัชในการกดถือว่ามีความ smooth มากชอบ Refresh ให้มา เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับกับมือถือราคา rate สองพัน คุ้มค่ามากนี่ครับ นี่เกมครับผมพี่จะขอพูดว่า Unisoc ที หกศูนย์หก กับตัวเกมแล้วก็ จี พี ยู ตัวนี้ครับผมไม่มีกัก จี พี ยู ให้ตัว Mali จี ห้าเจ็ด มาเล่นเกม อาร์ โอ วี หกสิบ เฟรม ปรับลื่นหัวแตกแน่นอนครับถ้าต่ำสุด frame rate ที่เจอคือ สี่สิบห้า ส่วนตัวที่เล่นมาก็คือเจอ ห้าสิบ up ขึ้นนะครับผมในการใช้งานบอกเลยว่าตัวนี้คือ work มากเล่น อาร์ โอ วี บอกเลยว่าสุดยอดกับราคา rate มือถือ สองพัน ครับ Genshin Impact ไม่อวยครับพูดตรงๆเลยว่าปรับสูงสุดกระตุกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าหาทำในการปรับสูงสุดและปรับกลางปรับแค่ต่ำๆหรือว่าค่า default จากตัวเครื่องมาให้ก็เพียงพอครับในช่องของ พี พี ก็รีวิวไว้หมดแล้วแหละสำหรับเกมก็ไปกดย้อนดูสำหรับคนที่ถามมาว่าทำไมไม่เล่นเกมให้ดูถ้าเล่นเกมให้ดูครับคลิปนี้จะปาไปเกือบสามสิบนาทีครับดังนั้นพีก็ให้ไปย้อนดูในคลิปของพีแล้วกันเนาะในการใช้งานตัวนี้บอกเลยว่า work เล่นเกมบอกเลยว่าครบแน่นอนครับ Free Fire ผมปรับได้สูงสุด สูงสุดแบบคำว่า max เลยอ่ะ คือแบบไม่อวยอะครับผมบอกเลยว่า Unisoc ที หกศูนย์หก เล่นเกมกับหน้าจอตัวนี้แล้วก็กับตัวเครื่องตัวนี้ถือว่า work มากในการใช้งานครับบอกเลยว่ามัน work Free Fire แบบนี้ใครต้องการเอาไปเล่น Free Fire แบบเสียงดังๆชัดๆตัวนี้คือจบครบแน่นอนครับในการใช้งานครับอันนี้มันโหลด Data อยู่ครับผมนี่ นี่ครับลำโพงนี่แหละที่พี่บอกเลยว่าลำโพงมันมันเสียงดังนะครับผมในการปรับมันก็ปรับได้สูงสุดกราฟิกให้ดูเลยนี่ครับคือคือคือให้ดูเลยครับผมไม่ได้แบบกักอะไรเลยคือเกม Free Fire แบบผมมันแบบปรับสูงสุดแล้วความ smooth ของ สาม ดี ครับเวลากดนะคือมีความ smooth มากในการใช้งานครับแล้วก็ พับ จี Mobile ครับผมบอกเลยว่าตัวนี้มี gyro ด้วยนะครับผมในการปรับ gyro ถือว่าหายห่วงครับในการใช้งานแต่พีไม่ค่อยเปิดครับเพราะว่า gyro มันเกือบจะไม่มีก็ได้เพราะว่ามันหน่วงครับผมในการใช้งานพูดตรงว่ามันหน่วงมากแล้วกันเนาะแต่พีผมทำการใช้งานโดยที่พีใช้งานแบบไม่ได้ปรับอะไรมากมายแต่ถือว่า พับ จี Mobile ก็เล่นได้อย่างสบายหายห่วงครับผมปรับค่า default แบบต่ำๆก็ถือว่าเพียงพอมากในการใช้งานครับ ต่อไปครับผมสิ่งที่พี่ชอบอีกคือเรื่องการดีไซน์ครับดีไซน์บอกเลยว่ามันสวยงามมากครับเป็นดีไซน์ที่มินิมอลมากข้างหลังเวลาโดนแสงครับแล้วเวลาโดนแบบแบบนี้ครับมันจะไม่โดนแบบนิ้วมือมันจะไม่กินครับผมเหมือนกับเจ้าตัว Pova ห้าที่พี่ใช้งานมาดูครับฝุ่นมันโดนนิ้วมือแล้วมันเป็นรอยง่ายครับรอยนิ้วมือแล้วนะไม่ใช่รอยไปขีดข่วนนะครับนี่ครับ Pova ห้าหรือว่าห้า Pro เนี่ยมันเป็นรอยง่ายแต่ราคา rate สองพัน ครับดีไซน์ให้มาแบบนี้ดูคือจับยังไงครับผมนิ้วมือแล้วก็ไม่เป็นรอยนิ้วมืออ่ะถือว่าสุดยอดมากและขอบตัวนี้ครับเป็นดีไซน์ที่แบบมินิมอลที่พี่ชอบแบบส่วนตัวพี่ชอบดีไซน์ของตัว Tecno Spark Go มากครับผมในการใช้งานครับเดี๋ยวครับตัดมุมตัดขอบเจาะรูงานถือว่าวัสดุถือว่าดีเอาการครับแล้วก็ปุ่มครับผมตัวนี้คือสแกนนิ้วมือปลดล็อกด้วยนะครับแล้วก็ปุ่ม power ด้วยถือว่าสุดยอดมากครับแล้วก็ลดเสียงเพิ่มเสียงดีไซน์ถือว่าสวยนะครับผมด้านหน้าจอเป็นหน้าจอ หกจุดหก นิ้ว ไอ พี เอส นะครับผม แอล ซี ดี เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ เวลาดูหนังฟังเพลงครับสีสันของหน้าจอบอกเลยว่าหายห่วงแน่นอนครับ นี่ พี่จะเปิดให้ดูเลยครับว่าเฮ้ยเราดู พี่ชอบนะมันดูได้ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรมผมสำหรับตัวนี้ นี่ครับให้ดูเลยว่าสีสันหน้าจอมันเป็นไงบ้างเปิดสูงสุดเลยครับผม หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรมครับนี่ครับเห็นไหมว่าการดีไซน์ของหน้าจอครับขอบจอมันก็ไม่หนามากจนเกินไปครับถือว่าราคาเรท สองพัน นี้พี่รับได้เลยแหละนี่ครับสีสันถือว่าสวยงามคนถามมาเยอะมากว่าหน้าจอสีสันสู้แสงดีไหมก็ไม่ถึงว่ากับดีมากก็พอใช้งานแล้วกันครับเดี๋ยวจะบอกว่าเฮ้ยดีมากจนเกินไปแต่พอใช้งานจริงแล้วมันไม่ดีก็เอาพอใช้งานได้ครับผมไม่ถึงว่ากับดีมากในการสู้แสงนะครับผมสำหรับพี่อ่ะมันเพียงพอกับเรทราคา สองพัน ถือว่าประทับใจมากครับผมในการใช้งานเนาะครับดีไซน์ถือว่าโอเคครับหน้าจอนี่หายห่วงครับและพี่ชอบในการใช้ฟังก์ชันคล้ายๆตัว iPhone เนาะ Dynamic Island นะครับผมมันมันก็ปลดล็อกนี่ครับปึ๊บ ปึ๊บ นี่ปึ๊บ เห็นไหมครับ มันจะมีตัวนี้ออกมา ซึ่งมันก็มีฟังก์ชันใหม่ผม พวกโปรว่าก็อัปเดตแล้วแหละ สามารถใช้งานได้ผมในส่วนสเปคนะเดี๋ยวพี่จะว่าผม สิ่งที่พี่ชอบอีกคือสเปคที่ให้มาก็ไม่ได้กักนะครับผมในเรื่องสเปค แบตให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์ fast charge มันไม่ใช่ fast charge หรอก มันคือตัวชาร์จธรรมดาที่เป็น สิบ วัตต์ แต่การชาร์จคือโคตรนานครับ ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง ใครไม่ ใครใจร้อนเนี่ยแนะนำไปรุ่นอื่นครับ ตัวนี้ชาร์จไม่ได้เร็วนะครับผม สิบ วัตต์ แต่สำหรับพี่น่ะ ก็ถือว่าไม่ได้แย่ แต่ก็ถือว่าไม่ได้กับดีมาก แต่ให้มาให้มา สิบแปด วัตต์ จะเป็นรุ่นที่แบบ perfect มากๆเลยครับ แต่ราคา rate สองพัน ให้มา สิบ วัตต์ ก็เพียงพอครับ แต่แบตมันให้มา ห้าพัน ครับ มันเลยใช้เวลาในการชาร์จโคตรนาน คนถามมาเยอะมากว่า สิบ วัตต์ ใช้เวลาในการชาร์จนานไหม ก็ประมาณเกือบๆจะ สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วกันครับ นี่ครับ แรมสาม แรมฮาร์ดแวร์คือ สาม แล้วก็ใช้ตัวรอมในการช่วยอีก สาม จิก รวมเป็น หก จิก ก็เพียงพอครับ รอม หกสี่ จิก ในการใช้งานกล้องหน้าคือสวยจริงครับ แปด ล้าน กล้องหลัง กล้องหลังอันนี้อยากจะบอกเลยว่ากล้องหลังคือดีมาก สิบสาม ล้านพิกเซลครับ คนถามมาเยอะว่ากล้องดีไหม กล้องหลังบอกเลยว่ากล้องหลังคือดีจริงครับ ตอนนี้นี่ครับ สเปคของรุ่นนี้ก็จะบอกว่า Android เป็น Android Go เวอร์ชันสิบสาม นะครับ Android Go ข้อเสียที่พี่เจอครับผมก็คือมันจะไม่สามารถโคลนแอปได้ ถ้าใครไปโคลนแอปตัวนี้ไม่ตอบโจทย์ครับ มันไม่สามารถโคลนแอปได้ แล้วมันไม่สามารถมี multi window หรือว่าไม่มีการแบ่งหน้าจอได้นั่นเลยมันลดสเปคของตัวซอฟต์แวร์ครับ ตัวซอฟต์แวร์ Go มันคือซอฟต์แวร์ที่ลดสเปคเพื่อให้ตัวซอฟต์แวร์ไม่กินกับระบบปฏิบัติการหรือว่าฮาร์ดแวร์ของตัวเครื่องมากจนเกินไปนะครับ ดังนั้นตามหลักการเขียนโปรแกรมจริงนะครับผม ถ้าเราเอาตัวซอฟต์แวร์เวอร์ชันเต็มมาใส่กับฮาร์ดแวร์ มาใส่ฮาร์ดแวร์แบบนี้ครับผม มันจะทำให้ตัวฮาร์ดแวร์ทำงานหนักและเกิดการค้างของการใช้งานตัวซอฟต์แวร์ ฮาร์ดแวร์นะ ฮาร์ดแวร์คือเขาเรียกอันนี้คือฮาร์ดแวร์ครับ ซอฟต์แวร์คือระบบปฏิบัติการหรือว่าตัวพวก โอ เอส นั่นแหละเขาเรียกว่าซอฟต์แวร์ง่ายครับผม ซอฟต์แวร์ปฏิบัติการ ซอฟต์แวร์ระบบ ซอฟต์แวร์แบบอะไรก็ว่าไปครับ มันคือซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์คือพวกแอปพลิเคชันนั่นแหละในการใช้งานเนาะสำหรับการที่พีใช้งานมาบอกเลยว่ามัน work ครับ เรื่องกล้องให้ดูเลยว่ากล้องที่ใช้งานมาหลังจากที่คนถามมาเยอะมากว่าหน้าบอกเลยว่ากล้องหน้าให้มาคือสวยจริง แปดล้านไม่ได้ขี้เหร่นะผมในการใช้งานบอกเลยว่ากล้องหน้าพีสัมผัสมาถ่ายแล้ว skin tone ของกล้องหน้านี่คือ work มาก ให้เป็นมือถือ สิบ เต็ม สิบ เลย เรื่องกล้องหน้านะผมหลายคนถามมาเยอะว่ากล้องหน้าเป็นไงบ้าง แปดล้าน เพียงพอครับ ให้ดูเลยว่าเพียงพอมากในการใช้งานครับ ดูสวยบอกเลยว่ากล้องหน้า skin tone น่ะใช้ได้เลยครับ กล้องหลังครับผมทำหน้าชัดหลังเบลอก็อย่างตามภาพครับ โคตรดี ดีมาก คนถามมาเยอะมากว่ากล้องหน้าเป็นไงบ้าง สิบแปด ล้าน กล้องหลังเป็นไงบ้าง สิบสาม ล้าน ให้ดูเลยครับว่ามันเป็นมือถือที่ perfect มากครับ ในเรื่องกล้องครับผมบอกเลยว่าในราคา rate สองพัน นี้คือครบคือจบแน่นอนในการใช้งานครับ ตัวกล้องบอกเลยว่า สองพัน ไม่ได้ขี้เหร่แล้วก็ใช้งานถือว่า สุดจัดดีครับผม สองพัน ให้มาขนาดนี้ ถือว่าสุดยอดมากครับในการใช้งานผม นี่ครับผมหลังจากที่พี่ใช้งานมาพี่ก็สรุปให้ฟังว่าเฮ้ยหลายคนถามมาเยอะว่าว่าข้อดีมีอะไรบ้าง ข้อดีง่ายผมสรุปให้ฟังเลยว่า ตัวเครื่องสวย กล้องหน้ากล้องหลังสวย แล้วก็ตัวลำโพงครับบอกเลยว่าเสียงดังฟังชัดมากในการใช้งาน การการกดของหน้าจอ เก้าสิบ เฮิรตซ์ก็ถือว่าเพียงพอครับ หน้าจอ หกจุดหก นิ้วก็ถือว่าใหญ่นะ และขอบจอผมไม่ได้หนาจนเกินไป Unisoc ที หกศูนย์หก เล่นเกม ถือว่าเพียงพอครับ แบต ห้าพัน อยู่ได้ สองถึงสาม วัน เพราะหน้าจอเป็นหน้าจอแบบ เอช ดี Plus เท่านั้นนะ ผมบอกเลยว่ามันเพียงพอมากในการใช้งานตัวนี้ work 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 หมดเลย work แต่ข้อเสียที่เจอคือมันไม่สามารถโคลนแอปได้ และมันก็ไม่สามารถแบ่งหน้าจอได้ผมในการใช้งานตัวนี้สำหรับเคสผมที่พีใส่ก็คือเคสตัวนี้นะ เป็นเคสที่แบบว่าใส่มาแล้วราคาแบบไม่ถึงหนึ่งร้อยอ่ะ เดี๋ยวพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อตัวเคสนี้ให้นะครับผม ไปกดสั่งซื้อนะครับผมได้นะผมใน Shopee ได้นะครับ เป็นเคสที่สวยจริงนะ นี่ เจาะรูอะไรก็งานถือว่ารับได้นะครับผม สวยเปื่อย พี่ใช้เคสนี้แหละ บอกเลยว่าเคสนี้ work มาก สวยครับเคสนี้ สวัสดีผมพีเพขอจบคลิปในการที่พีรีวิว แล้วก็หลังจากใช้งานแล้วก็อ่านคอมเมนต์เพื่อนๆเรามาสรุปให้ฟังว่าเพื่อนๆถามมาเรื่องกล้องเรื่องเกมเป็นไงบ้างพี่ก็จะขอพูดตรงๆครับผมหลังจากที่ใช้งานมาเพียงเท่านี้สวัสดีขอบคุณครับ